สวัสดีครับนี่ก็หายหน้าหายตาไปนานนะฮะช่วงนี้ก็ <laughs> มีก็จัดงานมินิคอนเสิร์ตนะฮะก็มีลดกระหน่ำนะฮะสินค้า PA ก็สนใจก็ทักมานะครับก็จนกว่าสินค้าหมดนะครับก็ลด 50% คือต่ำกว่าทุนนะครับผมถือว่าถูกมากๆนะฮะ ครับแล้วก็แล้วมีก็มีจักรยานไฟฟ้าแล้วก็มี พินผลิตเองพินจำหน่ายนะครับแล้วก็ มีหลากหลายชิ้นเราเป็นร้านรวม <laughs> หลากหลายนะครับอันนี้ก็สินค้าฝากขายเข้ามานะครับนานแล้วไม่ได้มานะฮะเดี๋ยวก็เปิดกล่องว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะก็ รู้สึกจะเป็นชักยิงนะลูกค้าบอกมา เป็นรุ่นใหม่นะทางร้านก็ไม่ได้สั่งมาเลยนะรุ่นนี้ไม่เคยสั่งมา เพราะว่ามัน อย่างว่าเนาะมัน ไม่ได้นำเข้ามานะครับรุ่นนี้ครับก็สนใจก็ถ้าถูกใจก็สั่งซื้อเห็นลูกค้าถามหลายท่านนะฮะ ถามเรื่องไอ้ชักยิง ประมาณนี้ฮะ โอเคนะผมดูก่อนเนาะ ว่าอันนี้จะงานดีหรือเปล่าเป็นไงยี่ห้ออะไรก็ว่าไป นี่นะครับ ราคาก็แพ็คมาตามนี้แหละ โอเคนะครับนี่ จะเป็น มา11911นะโอ้ลูกค้าถามหาตลอดนะฮะรุ่นนี้ <laughs> ถามมาเยอะมากนะฮะ นี่นะครับ โอเคนะครับผม ซึ่ง โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะไม่ได้มานานแล้วครับมีประกบไม้เปลี่ยนให้ด้วยจริงๆมันจะเป็นประกบ สีดำนะครับไม่ใช่สีเงินนี่มีคู่มือให้นะฮะถอดประกอบได้ ครับ นี่เราก็มีโปรแถมลูกให้500นัดนะครับปกตินี่ก็มีแถมมานิดหน่อยมั้งผมว่า นะครับโอ้หมดละลูกค้า <laughs> มีกล่องเปล่าคือเอาไปยิงเล่นหมด อันนี้ก็คู่มือของเขาเนาะเป็นของ นะครับยี่ห้ออะไรเนี่ย KWC เนี่ยเขาจะมี โปสเตอร์ให้นะครับผม นะครับเป็นรูปปืนสวยงาม วางไว้ข้างล่างกันนะฮะ ซึ่ง นี่ก็เอาให้ดูนะประกบนะฮะ นะครับประกบที่ติดมาจากตัวปืน ลูกค้าเปลี่ยนเป็นไอ้ นี่เป็นเหล็กคล้ายๆถ่วงน้ำหนัก นี่เปลี่ยนประกบดูไม้แท้เปล่า เป็นรู้สึกเป็นไม้ด้วย สวยงามนะครับเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทั้ง พลาสติกกับนี่เนาะ นี่นะครับผม ครับอ๋อเป็นตกลงเป็นไม้1911ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอยู่แล้วฮะเป็นโลหะทั้งกระบอก ถือว่าสวยงามนะฮะมีเหล็กประกบ ให้รองรับด้วยโอ้โหใส่ลูกแก้วด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการทดสอบว่ายังทำงานปกติหรือเปล่า นะครับขึ้นค้างสไลด์ ค้างสไลด์ได้นะฮะเนี่ยรุ่นมาร์คทำเหมือน ปืนแก๊สเลยนะครับผมนี่ฮะ ก็มีริ้วรอยเยอะนะครับผมตามนี้เนาะทำรอยเยอะธรรมดาเป็นงานที่ทดสอบเล่นมาละ นี่ก็มีริ้วรอยนะครับเนี่ยถลอก ครับผมดูตามนี้ถลอกหมดเนาะ ก็ต้องเอาไปทำสีใหม่ฮะประมาณนี้ นะครับลำกล้อง นะครับถลอกแต่ก็ยังถือสภาพก็ มีรอย ถ้าดูจริงๆก็ยัง ก็โอเคอยู่นะผมว่านี่คาดสไลด์เลย เป็นงานดีเนาะเขาเลยถามหากันเยอะนะฮะ นี่ผมชั่งน้ำหนักกัน เดี๋ยวก่อนนะฮะ นี่คันสไลด์เนาะเราก็ปลดมานะครับ นี่สามารถล็อกได้นะฮะยิงไม่ได้ปกติเลย เนี่ยครับนี่ก็เหมือนถ้าไม่อยู่เราอ่อนก็ยิงไม่ได้เราก็ยิงได้แสดงว่า <laughs> ทำเหมือนปืนแก๊สเลยเดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักก่อนนะฮะ ครับ โอเคอธิบายไปตามเรื่องนะครับ ไม่ได้สั่งมานานนะไม่มีสินค้านำเข้ามาเลยช่วงนี้ ครับตลาดนะฮะโอเคนะครับผมนี่ ครับน้ำหนักเลย โอเคนะฮะ โอเคนะครับโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวจะทดสอบยิงไปเลยเนาะ ว่าจะทดสอบดีหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราไม่ได้ถอดประกอบถอดข้างในนะแต่ถ้ายิงดีก็ โอเคนะผมว่าเนาะไม่ได้ถอดแล้วกันเอาตามที่เห็นเนาะ คือหมายความว่าถ้ายิงได้ก็คือว่ามันทำงานปกติถ้ายิงไม่ได้ก็คือว่าเสีย อันนี้ก็ใส่ลูกไป มันต้องกดแบบนี้ด้วยมา นี่นะฮะ ประมาณนี้มันต้องล็อกไว้ ล็อกไว้ได้เปล่า นี่ต้องล็อกตรงนี้นะฮะล็อกได้ เราก็กดตรงนี้แล้วกัน นะครับใส่ไป ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะ ประมาณนี้เนาะ ก็เลื่อนมานะฮะ โอเคได้เยอะนะครับ ก็ผมไม่ได้ทดสอบนานแล้วเมื่อก่อนขายก็ไม่ได้ทดสอบอะไรมากหรอกครับ จะต้องทดสอบดูความแรงมันเป็นเป้านะครับตอนนี้ ครับ โอ้โห มันเหมือนกับปืนแก๊สเลย นี่แรงนะเนี่ยผมวัดความแรงดู ประมาณเท่าไหร่ ครับมา1911อึ๊บ หายไปนานจากวงการของเราร้านเรา นี่232นะฮะ.8คือมันแรงอยู่นะครับถ้ารุ่นมักคือความแรงไม่ต่ำกว่า200กว่าเขาเลยนิยมกันฮะ นี่236.4แรงมากนะฮะโอเคนะครับ ถือว่าแรงกว่ารุ่นถูกๆของงานจีนเนาะ นะครับ ก็ทดสอบยิงไปนะฮะประมาณนี้ นี่โอเคนะครับประมาณนี้ปืนอัดลมครับเท่บอกใครก็เปิดตัวไปแล้วครับผมอันนี้ก็ฝากขายอยู่ 1,300 บาทแล้วก็แถมลูกให้500นัดนะครับก็พร้อมส่งฟรีนะครับสนใจทักมานะครับสินค้าฝากขายมือสองมาร์ค191ที่ถามหากันเยอะ KWC สนใจติดต่อสอบถามได้ทุกวันนะครับจัดส่งทุกวันนะฮะ